สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยอดว่างกอกอกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านพ่อเคียนนะครับพ่อเคียนแล้วเป็นคนฝันแม่นนะครับที่ผ่านมาเราฝันเกี่ยวรถนะครับเลขรถเราออกตรงๆเลยนะครับ ห้าศูนย์ ศูนย์สี่แปดนะครับเราออกขาศูนย์สี่เลยนะครับวันนี้เราก็ฝันแล้วฝันว่าเราไปซื้อเลขนะครับเขาฟังสั่งเหยียบหน้านะครับ เราสิ ตีได้ตัวใดก็ตามไปฟังเหมือนกันครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราสิได้จังใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
นี่บอกพ่อเคนที่พ่อใหญ่บอก
เออนี่แหละพ่อเคียน
อ่าพ่อเคนสวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อเคียน
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่พอยอดร้อนมาพ่อเคนคนฝันแม่นไปนำหาเพิ่นก็
อยู่ดีไม่แห้ง
อืม
อืม
อย่างนี้แต่คนสายคนลือเนาะ
อืม
ตามจนเจอเลยมัน
ตามจนเจอพ่อ
ตามจนเจอ
เพิ่นนำตะบุญ
ลง
แล้วมัน
ตั้งหลายหลังจำเงื่อนพ่อใหญ่บ่ได้
ครับครับ เขาจะเป็นมาดูอยู่นี่เป็นมาดูอยู่
ลงเฮียนไหม เคยมาแต่งแก่ให้อยู่ทาง
มาดูอยู่
เออว่ามันเฮียนอยู่ว่างหันเนี่ย
เพิ่นก็อยู่บ้านพี่แล้วเพิ่นก็ต้องพี่ต้องเพิ่นอยู่บ้านพี่อยู่บ้านเพิ่น
เออ เออ
ค่ะบ้านพี่เพิ่นไปแต่งงานกับคนบ้านพุ่น
เออเพิ่นก็อยู่เพิ่นจะน้อยเพิ่นละ
นั่นละเออ
แต่งงานก่อนพ่อเพิ่นละ
อัน เพราะว่าเมื่อนั้นไปงานหลวงปู่แพง
อืมโอ้เราคุยกันอยู่กับเพิ่น
ว่าว่าอันนั่นก็เนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าได้ยินเล่าฝันว่า เราฝันเห็นสร้างไหม
อันนี้จ้ะ
มันสร้างเหยียบ ไม่เหยียบหน้ามันบอก
อ่าครับครับอยู่นะ
อืม
สร้างเข้ามาให้เรื่องมันตั้งมา
เขาให้ผมเป็นผู้เลี้ยง
เป็นพ้นผู้เลี้ยง
ให้เลี้ยงสร้างได้ป่ะ
คนทั้งใดให้มาให้มันเลี้ยง
ก็เลยผมว่าจากแต่ว่าว่าเลี้ยงสร้างแต่ผมคือบ่เคยเลี้ยงสร้างผมก็อยากสร้าง
พ่อใหญ่ถือเรื่อยๆอยู่บ่ค่ะ
พ่อก็บ่เคยซื้อหรอกแต่ว่าพ่อฝันที่ที่พ่อว่าท่านหัวก็ฝันนี่แหละฝันดีก็ได้
บ่ทุกงวดเหรอนะงวด
ทุกวันก็บ่เคย ก็ถือว่าแน่อยู่
บ่ กันฟันแล้วก็บ่ใครซื้อเห็นบ่ครับ
บ่เคยซื้อ
บอก
อืม
ผมบ่เคยซื้อ
ให้ผู้อื่นซื้อ
อืม มีแต่เว้าสู่คนฟังกันซื่อบ่ครับ
ครับทะเบียนรถผมนี่ทะเบียนรถนี่
อืม
ไปโรงเรียนนี่
ค่ะ
คันคันเรียกออกทะเบียนรถผมเลยเสียเงินนี่
ค่ะ
โอ้
ซื้อเลี้ยงหมู
เออ
ทั้งทั้งที่ผมบ่ซื้อนี่
อืม
โอ้สิ
มันคือเป็นจั่งซั้น
เขาต้องปรับแต่แล้วโรงเรียนตั้งกฎจังซั่น
อืม
อ๋อเราส่งส่งนักเรียน
คันคันออกทะเบียนรถผู้ใดผู้นั้นเลี้ยงบ่ครับ
ใครพูดเรื่องครับ
อ๋อเอาคือดีแท้
จักแล้วผมผมบ่ซื้อผม
ทั้งๆที่เลขบ่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อก็ต้องเลี้ยงเพราะว่ามันมันก็
อืม
ว่าได้บอกเขาไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อนี่เขาบ่ซื้อเอง
อืม
มันก็เลยผิดความความหมายคาดหมายอยู่ในโรงเรียน
คันจะอันคันเลขรถจะออกยามใดฝันเกี่ยวรถบ่
เขาฝันเกี่ยวรถครับนี่ผมผมซื้อวันหนึ่งที่ ศูนย์ศูนย์สี่แปดผมบอก
อืม
มันออกหาศูนย์สี่
ค่ะ
มันมันเลขตัวข้างบนของผมเลย
อ๋อมันดอกข้างหน้า
เออผมว่าได้นี่
ทะเบียนรถศูนย์สี่แปดมันดอกศูนย์สี่
วันหนึ่งผมก็เลี้ยงเขาดิเนี่ย ยังเช่นมาอย่างกันน่ะยัง
อืม
นี่ออกสามตัวต้องมาเลี้ยงผมก็เลยเลี้ยงเขาดิ
อ่าเขาเจ้าบอกเลี้ยงก็เลี้ยงพ่อใหญ่คือบอกง่ายแท้
เบิด ครับเบิดเบิดเบิด เอ็มร้อยแพ็คนึงครับ
โอ้
ครับเรา
โอ้แสดงว่าต้อง
ฝันเกี่ยวรถ
รถเก้าขั้นรถเก้าขั้นแกแล้วกัน
ต้องเสียปูตอนนี้
อ๋อ
นั่น
อืม
บาดนี้เพราะผมเพราะผมเพราะผม
แสดงว่างวดว่าหันเข้าศูนย์สี่
เพราะผมเลยพาไปปั๊บป่าพาพาแพงมามา
อืม
เมื่อเช้าเขาเลยของดีว่าอย่างเงี้ยนี่ผู้ผู้เมียว่า
อืม
เอาเยอะเลยว่าสั่นครับคอยฝันดีว่า
เอาพ่อ
คอยนับ
อืม
เมียก่อนนี่
เงินอยู่ว่าขึ้นมาเลยกันนับเงิน
อืมอืมอืม
นับเงิน
เอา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 ฝันตอนนี้ก่อน บอก
บานี่บานี่เฮานี่ พอจะเฮาคนมานั่งนำกันหลายๆจังซี่ล่ะในกาทองคำเฮาใส่ในกา
โอ้
ไปที่ไปเช็ดใส่กาทองคำตัวนี้ รองเท้าก็บักพันกว่าบาทรองเท้า
จักไผมาให้บัด
จักไผมาใส่ใส่
อ๋อ
งวดนี้บ่ค่ะ
ไปไปนะ ครับมวน
วันนี้แหละ
อืมคือฝันดีแท้
ในงานในในงานนั่งร่วมกันหลายๆคือหมู่คนนั่งร่วมกัน
อืม
เออ
เอ้าเอาเช่นใส่ในกาเลี่ยนทองคือใส่คือว่าญาติคนรักนี่
เออ
เรื่องกับว่าญาติแล้วเดี๋ยวเคยใส่
เออ
เต็มหมดนี่
อืมเป็นทอง
ทอง
โอ้ท้องเต็ม
อืม
โอ้ฝันดี
โตเลย
ครับครับ
คักเนาะ
ทั้งฝันว่าได้นับเงินทั้งฝันว่าได้ใส่นาฬิกาเรือนทองทั้งฝันว่าช้างมาเหยียบนาแม่นบ่ค่ะ
ได้รับเงินได้รับเงินพร้อมนี่รับเงิน จักกี่ได้จังไหนผมบ่เคยซื้อมาสิไรผมว่า
คือฝันดีแท้
เออ
อืม
ผู้แม่ก็ว่าดิเขาเขาจะได้เงินดิได้จังไหนเขาก็บ่ซื้อเลย
อ๋อ โอ้
ครับ
ฝันดีคักเนาะ
มันขึ้นรับเงินมันขึ้นรับเงินรับเงินมันเป็นเงินปลอมแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อ้าว
ผู้เมียผู้เมีย
ผู้ผู้ยายฝันมันเนาะ
อืม พอได้เหรียญมาแล้วมาฝันดีที่ตลอดสามคืนเลย
โอ
อันอันฝันว่าช้างมาเหยียบน้านี่อันพ่อใหญ่เป็นผู้ฝันบ่ครับ
้
เป็นผู้ฝัน
อืม
เป็นผู้ฝัน
แล้วก็แก้สู้แม่ฟังพร้อมดิ
แก่สู่ฟัง
เออ
ฝันวัน
บัดนี้ต่อมามาฝันอีกบ่
มาฝันดี
โอ้ฝันสองเทื่อ
จังไหนที่ผมมาเลี้ยงช้างผมมาเลี้ยงนี่สร้างผมอยากสร้าง
อันนั้นฝันที่แรกนั่นครับ
ครับผมคนอยากสร้างผมว่า
อืม
อืม
เหรียญเหรียญที่ผู้แพงผมเลยก่อนหมู่ในในวงการนั่งเยอะหลาย
อืม ให้ว่า
เพิ่
ครับ
ได้เหรียญหลวงปู่แพงมาวันเถอะเออ
นเพิ่นนี่นั่งข้างหลัง เพิ่นนี่ว่าที่หลังนี่ผมเลยเอ้านี่เช่นก็ได้เหรียญ เอ้าบูชาเงินเจ้าก็ได้เจ้า เขาว่าบูชาหาร้อยบ่
เออ
ผมร้อยเดียวผมได้
อื
คือพระพระ
ม
อืม
ผู้ใหญ่ผมพระลูกหลานด้วยก็โดน
พ่อใหญ่บูชาเหรียญปู่แพงมา
เออ
เออผู้เป็นหัวหน้า
แล้วก็ฝันดีฝันว่าช้างมาเหยียบนาแล้วก็ฝันว่าได้นาฬิกาทองแต่ว่าแม่บ้านน่ะฝันว่าได้นับเงินอยู่หมดคืนอ๋อ
ฝันดี อืม อะไรท่อง รับเงินเออ เออ
ตั้งแต่ได้เหรียญปู่แพงมาฝันดี
ผมก็ตีได้เก้าหนึ่ง
ที่เข้าหนึ่งบ่อันสร้างเหยียบหน้านี่
ปีเก้าหนึ่ง
ครับตีเก้าหนึ่ง
ที่เข้าหนึ่งเนาะ
อืมแต่ว่าเขาก็
อันนี้ในเหรียญปู่แพงมีเลขบ่
ก็อย่าว่าตัวกัน มีหมดเลยในรถมีหมดเลย
คืออายุของผู้แพงนี่ แปดสิบห้าเนาะเพื่อน
แต่จังหวะเพื่อนแปดสิบหก
อืมเพิ่นเพิ่มให้แปดสิบหก
แปดสิบหก
อ๋อได้ไปไปตอนเพิ่น
โอ้ยผมไปผม
เพิ่นเสียเพิ่นบ่
เออ
คือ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 ผู้แพ้นี่
ตอนไปอันงานงานนั่นประสมเพิ่งวันไหม
คือผู้แพ้นี่ผมมันเป็นคนอยู่ซื่อผมก็พาคนมาเช่านะครับ
อ๋อ
เออ
ผมจะผูกแขนต้องไป
เพิ่นเสียอายุแปดสิบห้าเ
แปดสิบห้า
ครับ
ขาเจ้าเลยเพิ่มให้แปดสิบหก
แปดสิบหกครับ
ก็ต้องเขียนแปดห้าแปดหกเลขฝาโลงมันตัวใดพ่อใหญ่
ครับครับ พอลูกไม่ได้เบิ่งแล้ว
เลขฝาโลงมัน
อืม
ไม่ได้เบิ่งเขาก็
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านเขาบ่เบิ่งนี่
ห้า
ขึ้นไปก่อนเด้อ
แปด
เลขฝาโลงนี่
ตัว ตัวตัวที่เบิ่งเขาบ่ได้เบิ่งนี่ตัวย้อนโดนเนาะ
เออผมอยู่ใกล้ๆดิ
อืมตัวนี้เฮียเฮียตัวก็ย้อนเนาะ
หมู่ลงมาไปเบิ่ง สามแปดครับ
โอ้
สามแปด
เออนะ
อ๋อฝาโลง
เลขฝาโลงสามแปด
เลขฝาโลงสามแปด
อืม
ได้เว้าให้ยายนั่นฟังอยู่ยายอันอยู่เรื่องข่าวแม่
จ้า
ยายขายเนี้ยขายหนังแม่
ฝาโลง
อายุ
มาดิผมบอกเขามูดีกว่าบอกเขามู ไม่ใช่ได้ซื้อตัวไหน ฝันนี่
อืม
ผมไปซื้อหาศูนย์เจ็ดเอาจะได้จะได้ตั้งแล้วได้หาศูนย์เจ็ด
ในฝันบ่ค่ะ
ได้ฝันครับ
ฝันฝันฝันคืนที่สามแม่นบ่ครับเที่ยที่สาม
ครับคือ ฝันอันว่าคนเลี้ยงคนเลี้ยงนั่นละ
ครับ
อายุ
หาศูนย์เจ็ดครับวันสามสองที่ข้างล่างอ่ะ เอาก็ซื้อนั่นเจ้าคือว่าซื้อเลขรถเจ้าว่าว่าซื้อแล้วไปมักตัววิ่งวางสี
ในฝัน
เลขฝันครับเลขรถเนี่ยผมซื้อมาตลอดนี่ ผมซื้อรถตู้คันนี้มาเนี่ยว่าท่านถือก็
ในฝันฝันว่าจะไปซื้อเลขหาศูนย์เจ็ด
ครับ
กับ กับตัวใดก็สองตัวล่าง
กับสามสอง
กับสามสอง
มานี่รถผมนี่ สี่แปดบอกก็เกี่ยวตอนไปเรียนร่วมกันนั่น
อืม
ไปเรียนร่วมกันสี่แปดบอกก็เกี่ยวเรียกสี่แปด มาเนี่ยเขาเลยคุ้มให้ผมเลี้ยง เพราะฉะนั้นรถบอกเกี่ยวเลี้ยงเลี้ยงหมูเนี่ยผมก็เลยเลี้ยง เอ้า รถรถเรียกว่าคือเลี้ยงหมูหัวเลี้ยงที่ที่แล้วหมูบอกเลี้ยงหัวเราผมเป็นเงี้ยขโมยแล้วในวงการโรงเรียนนั่น
อืม อืม
ครับ
ผมเป็นเงี้ยขโมยเขาเอิ้นเขาเอิ้นหัวหน้าเอิ้นเอิ้นไม่ที่หรอก
อืม เป็นเป็นผอ
เขาเอิ้นไม่ที่เอิ้นหัวหน้าหัวหน้า
เปลี่ยนผู้ว่าสู
เออ
อาวุโส
อาวุโสคนเขาเอิ้นท่าน
เออ
หมู่ท่านเฮ็ดว่านี่สิสิสิซื้อจังได๋ คือเฮ็ดเฮ็ดจังไงเฮ็ดเฮ็ด
คือเฮ็ดนี่เป็นลงคลิป YouTube ครับ
โอ้
อืมเพราะว่า
ให้ผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าซื้อ
ให้เอฟซีผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าสิซื้อนะ
อืม
เออ
กันถือก็เจ้า
เออ
สร้างสร้างมาเหยียบหน้านี่พ่อใหญ่ตีเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งสิบเก้าสิบเก้า
สี่เก้าหนึ่ง
แต่ว่าอายุอายุปู่แพง
เก้าหนึ่ง แปด
แปดห้าแปดหก
แปดห้าแปดหก
แปดหก
เพิ่มสิครับนี่ไว้แปดห้าได้อยู่
แปดหกเขาเพิ่มเขาเพิ่มเขาเขียนไปลงกับแปดหกกันสิ
ที่
เขียนขางลง
ผม แปดหกนี่
ทางลงเนาะ
แปดห้าแปดหกแต่ว่าเลขฝาโลงเพิ่น
เขียนไปลงแปดหกนี่
เอ้าสรุป
สามห้า
ฝาโลงสามแปดบ่ครับ
สามแปดครับ
สามแปด
ฝาโลงสามแปด
พ่อเคนฝันว่าสร้างมาเหยียบหน้าเพิ่นตีเก้าหนึ่งเพิ่นไปงานศพปู่แพงมาได้เหรียญปู่แพงมางานศพปู่แพงปู่แพงเสียอายุแปดสิบห้าแปดสิบหกปีเลขฝาโลงสามสิบแปด แล้ว พ่อเคนเพิ่นกับฝันว่าเพิ่นไปซื้อเลขในฝันว่าไปซื้อเลขห้าศูนย์เจ็ดกับสามสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตั้งแต่ไปงานศพปู่แพงมาฝันว่าได้นาฬิกาทองคำ
ฝันดีกว่าหมู่
ฝันว่าสร้างมาเหยียบหน้าแม่
ฟันดีมาตลอดเนาะ
ไฟ
บ้านกับฝันว่าได้นับเงินนะคะ
ไฟทั้งก็ได้ไฟเก้งเคยใส่นาฬิกาทองคำคือว่าอย่างคนหลักเลี้ยนงามนี่มัน
อืม
อืม
เลี้ยนงามผม แต่กี้ผมก็ใส่นาฬิกาประจำผมชอบใส่
เป็น
เออ
เพราะว่า
เป็นเป็นเป็นคนบ่มักเลขที่ว่าฝันว่าไปซื้อเลข
มัน บ่มักเลขบ่มักเลข
ฝันว่าไปซื้อเลขหาศูนย์เจ็ดกับสามสอง
จังซี่จังซี่บ่ลูกลูกหลานเขาเลี้ยงมากับมันพ่อแต่กี้ก็ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้เศร้ามักแล้วบ่ค่ะ
เข้ามาบ้านนี้พ่อไปพ่อไปเรียนโดยสารเรียนในเมืองรถคันเรียนในเมือง
อ๋อแล่นรถโดยสาร
เรียนรถในเมืองมีเส้นทางบ่มีเส้นทาง
ไปเมืองกาฬสินธุ์
เออ
อืมตะกี้เรียนส่งผู้โดยสารเนาะ
บ้านนี้พระคนหนึ่งขึ้นน้ำผมดิ
เออ
พระคนนั้นเลยว่า พ่อเช่นซื้อเลขบ่บ่ครับโอ้ซื้อซื้อผมว่าซื้อโอ้ยคันเมื่อไรก่อนเงินแล่นอะไรซื้อวัดมื่อน่ะ
อืม
ซื้อแล่นได้พันก็ซื้อพันแล่นได้สองพันก็ซื้อสองพัน
อืม
ในมือเรียกออกกัน
เออ
ว่าแตะมือเลขออก
มือเรียกออก
โอ้ตะกี้ซื้อ
บ่ได้พระคนนั้นเลยบอกผมดิ
เออ
พ่อเช่นผมบอกเจ้าควบไม่ได้ใจเกียรติผมด้วย ไผถือเลขกำลังสิทุกข์พะนะ
อืม
อืม
ลงผมบอกคนลง ลงลงลงตาลงลงจากรถผมอยู่นี่
อืม
บอกให้พาลงรถ
ผิดใจผมนี่
ผิดใจเลย
<laughs> ผิดใจเลย
ผิดใจผมยังนักเลย
อืม
เออ
มาสิลงเว้ย
เออ
มาคือกูจะพาลงกูสิบาปที่ผมเอาบ่ลงกับบ่ลงบ่
เออ เออ
อืมอืมอืม
ไปวันนี้ผมพ้นเงินค่ารถผมเอา
เออ
เอ้าพ่อเช่นเนี่ยคือฉุนเลยผมก็บอกเงินค่ารถผมเอาไปตีนี่
อืม
มีส่ำนี้
ครับ
มาผมก็เลยเข้าเอาเท่าตรงนี้
ก็มีเท่านี้เนาะเลขเนาะ
ที่ท่านี้ครับผม
เอามาแบ่งปัน เอฟ ซีพ่อใหญ่เพิ่นบ่ซื้อเลข
ก็มีอยู่สองความฝันเนาะ
เออ
ครับผมมาตีผมมาตี
ฟันเน้นสร้างตีเก้าหนึ่งเนาะโอเคเนาะ
ครับ ครับ
อายุพ่อแพงนี่ก็แปดห้าแปดหก
ครับ
เลขฟ้าโลกก็สามแปด
ครับ
เลขพ่อเขียนฟันได้ซื้อก็ ห้าทุนเจ็ดกับสามสองเนาะ
อายุ อายุผมก็แปดเก้าโอ้อายุผมก็เจ็ดเก้า
อายุเจ็ดสิบเก้าปีป่ะ
ครับครับเจ็ดสิบเก้า
เอาแต่อายุของผู้แพงนี่ละ
เออ ไม่ใช่กับพ่อ
ว่าไปงานศพเนาะ
เพิ่นไปงานศพปู่แพงกลับมาเพิ่นฝันดี
ง่ายตัว
อืม
แต่ว่าบ่ได้
เรียนมันไม่เรียกไว้ผมบ่เรียนมัน
บ่มีเลขมีแต่ฝันว่าไปซื้อเลขเลข
อืม
บอกความจริงที่ฟัง
นะคะเว้าตามความจริงความฝันนะคะ
เอาขอบคุณหลายเด้อพ่อเขียนเด้อ
ครับครับครับผมผมผมไม่เคยฝันได้เรื่องสร้างสักที
ครับ ครับ
ผมฝัน